ครับสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ซื้อกับข้าวมากินด้วยวันนี้อยากกิน ส้มตำครับ อยากกินส้มตำ แล้วก็ อาหาร ปอบ <laughs> อาหารสิงโต อันนี้คืมอกคืมใจ ได้ฟังพี่ทนายสมเกียรติ ได้ฟังพี่ทนายสมเกียรติแล้ว อยากจะคุยเรื่องทนายสักหน่อย ได้ตั้งหัวข้อว่าไงดี กินไปบ่นไปเรื่องทนายที่รักดีกว่า <laughs> ส้มตำนะครับ อร่อยอร่อย เริ่มต้นเลยเมื่อปี 62 ผมชอบฟัง รายการอยู่รายการหนึ่งคลายทุกข์นะฮะ แต่ฟังแล้วเครียดเครียดนะไม่ค่อยคลายทุกข์เลยอะ เพื่อนๆน่าจะเป็นเหมือนผมเยอะนะ ตอนนั้นทนายตั้มของเรา ทนายตั้ม ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้จัก เห็นแต่ข่าว แล้วก็ โดน ทนาย แก่คนหนึ่ง ว่า มีปัญหาเรื่อง100/2ติดคุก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 ฮ่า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 ฮิวติดคุกติดคุกพูดอยู่แค่เนี้ย วันๆไม่พูดอะไรละพูดอยู่แค่เนี้ย แล้วกรอกหูเรา กรอกหูทุกวัน ถ้าทั้งที่เราไม่รู้จักทนายตั้มเลยนะก็แต่เราโคตรเกลียดทนายตั้มเลย มันก็กรอกหูทนายสายโจรทนายสายยา100/2ติดคุกติดคุกพูดทุกวันทุกไลฟ์ จนเรานี่ หูเคยตั้งหรือมันอย่างเงี้ยหูจุก จน เกลียดทนายตั้มโดยที่เราไม่รู้จักทนายตั้มเลย ไม่เคยรู้จักทนายตั้มเลย แต่เกลียด ทนายตั้มมากเห็นหน้าในข่าวยังเกลียดเลยอ่ะ โอ้น่าเกลียดมากเลย หมายถึงตัวผมนะ น่าเกลียดมากไปเกลียดคนที่เราไม่รู้จักเลยซ้ำไป แล้ว จนมาถึง เรื่อง คดีของน้องที่บางกอก อ๋อ ลืมข้าม คู่ซีของ ทนายแก่ อีกคนนึงตอนนั้นก็โหผมเนี่ย ติดตามแบบ ข้างไข่เลยอะติดตามโอ้โหคู่ซีทนายสมเกียรติโอ้โหชื่นชมทุกอย่าง เรื่องอะไรต่อมีอะไรที่เขากระโดดลงไปช่วยนะ ก็คิดว่า มัน คือถ้าเขาลงไปต้องคลี่คลายทุกคดีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าเขา จะช่วยได้หมดอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้เราเห็นแค่ตอนที่เขาลงไปอะลงไปช่วยอะ แต่ผล จบมันเราไม่รู้อะเราไม่เห็นเลย ไม่เห็นจริงๆนะ จน มาที่คดีน้องบ้านกกอก พอเขาแหย่เข้าไป หาลุงพล เขาแหย่เข้าไปหา แล้วก็ตอนนั้น ที่ปาหมอพาไปแจ้งความ เรายังคิดเลยว่า เราไปแจ้งความเขาทำไมเรายังคิดเลยว่า เขาไปแจ้งความเขาทำไม เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแบบ เยอะแยะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นใจเราอยู่กับเขาไง แล้วว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนี่นาอะไรเงี้ย ไม่แจ้งความกันทำไมเรายังคิดอยู่นะ แล้ว พอ พักหนึ่ง เขาเอากลับเว้ยเอากลับคดีที่หนึ่งคดีที่สองคดีที่สาม โอ้เลาะไปเรื่อยมาพีคตอน ไปตรวจสอบที่วัดด่านพระอินทร์ผมเกลียดเลยทีนี้ <laughs> ผมเกลียดคู่ซีนี่เลยทั้งคู่เลยเกลียดแบบสุดๆเลย แล้ว มาเห็นทนายสมเกียรติที่เข้ามาช่วยตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่พอเห็นทนายสมเกียรติมาตอนที่วัดด่านพระอินทร์เท่านั้นแหละโอ้โห ผมนี่รักทนายสมเกียรติเลยอะ แบบ เขาตอนแรกที่เขาเข้ามาช่วยตอนที่วันที่ ตอนที่ป่าไม้ลงอ่ะ นะ ที่ลุงโดนจับอ่ะนะ ผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะก็ยัง ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ สนใจที่จะไปเสาะหา ว่าทนายคนนี้เป็นใครอะไรไงไม่สนใจเลย แล้ว มา พอไปเจอที่วัดดานพระอินทร์ โอ้โห เห็นเลยไอ้คนที่จ้องที่จะไป ไปกลั่นแกล้งอ่ะไปทำร้ายกันกลั่นแกล้งอ่ะกับไอ้คนหนึ่ง ที่จ้องที่จะมาปกป้องอ่ะ ซึ่งไอ้คนที่จ้องที่จะไปทำร้ายเนี่ยเขาถือข้อมูลไปเป็นปึ้งเลย แต่ไอ้คนที่ <laughs> ไปแก้ไขอ่ะ มารู้ตอนหลังว่าแกไปได้เอาไปเอาเอกสารตอนตี 5โอ้โหแต่แกแก้ได้ทุกช็อตทุกเม็ดเลยอ่ะเพราะว่า มันรู้ตอนหลังอีกเหมือนกันว่า คือ ประสบการณ์มันต่างกันนะ ความรู้มันต่างกัน มาดูอย่างเงี้ยหลัง ก็ ต้องยอมรับว่า ทนายสมเกียรตินี่ สุดยอด ยอดมาก ทนายตั้มเนี่ย ทนายตั้มนี่มารักแกหนักมากตอน แกพาลุงไป ทำคำร้องอะไรที่ศาลโน้นน่ะก่อนที่ลุงจะโดนจับนะ ที่ว่าแกเนี่ย เราก็ไม่เคยจะรู้จักหรอกว่า แกเป็นคนยังไง แต่รู้ว่าแต่ก่อนนะเราเกลียดแก แต่เราก็ พอ น้องนางไหมน้องนางแคนาดา ที่เขาไลฟ์เอ่ยปากบอกว่าเนี่ยหนูอยากได้พี่ทนายตั้มนี่แหละมาช่วยลุงอยากได้ทนายตั้มเนี่ยมาช่วยลุงหนูจะช่วยลุงเองตอนนู้นนะ เราก็ยังคิดอยู่ว่าทนายมีเยอะแยะทนายตั้มอยู่ตั้งไกลทำไมไม่ บอกทนายสมเกียรติหรือใครอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย ในการที่จะมาช่วยลุงอะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้เคยอะไร แต่มาเห็นทนายตั้มการทำงานของแก โอ้ลึกมาก คือแกทำอะไรนี่แกคิดล่วงหน้าไปหมดเลยอ่ะ เหมือนแกแบบ พูดไปหัวเราะไปนะ เหมือนแบบ เหมือนไม่มีอะไรอ่ะโหแต่จริงๆพอเวลาแกทำงานจริงๆเนี่ย เกมแกนี่ นู่นกระโดดเลยดีกว่าอย่าว่าเดินนั่งหน้าเลยกระโดดล่วงหน้าไปแล้ว เขายอมรับทนายตั้มยอมรับมาก นี่คือผมพูดนี่คือในความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งเลยนะครับผมไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรทั้งนั้นและไม่มีจากใครทั้งนั้นแหละ ทุกอย่างก็ติดตามจากข่าว ทนายตั้มผมไม่รู้จัก ไม่เคยรู้จักใครทั้งนั้นเลย ขนาด ในเพจFC ทีมงานทนายประชาชนน่ะ ผมไปโพสต์แบบ ไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วไม่มีภาษาแต่ว่าไม่ได้ว่าใครนะผมยังโดนถีบออกมาเลย <laughs> ผมก็ขำขำ แต่ว่าผมไม่ได้ว่าทนายตั้มนะ แต่ว่าคือ ไปโพสต์ ไม่ได้เข้าข้างใครออกใครหรอกแต่ว่าน่าจะไป ขัดหูขัดตาเขามั้ง เลยโดนถีบออกมาเลย <laughs> ตอนแรกก็ขอเข้าเขาอยู่นะ <laughs> ก็ ต้องยอมรับทนายตั้มผมยอมรับนะ แกเก่งจริงอะ ไม่ผิดหวังที่ น้องนางแคนาดา มั่นอกมั่นใจ ชอบครับอันนี้ที่พูดนี้คือเป็นการชอบส่วนตัวนะ การชอบส่วนตัว แล้ว ในการมองคดีน้องกับเหมือนที่ทนายตั้มมองถ้าผมมองว่า ผมว่า จับใครก็รอดเดี๋ยวว่าแต่จับลุงแล้วจับใครก็รอดหมด หลักฐาน มีแต่หน้าเพจ มีแต่คนสันนิษฐาน มีแต่คนเดา มีแต่คนตั้งตัวเป็นศาล ศาลจริงๆไม่มีอะไรเลยไม่ไปถึงไหนเลย เห็นแค่วันมีหมายจับวันจับลุงก็รู้แล้ว ถ้าไปถึงศาลจริงๆมันไม่มีอะไรเลย มีแต่ศาลเตี้ย <laughs> ศาลโซเชียล <laughs> คิดไปก็อนาจใจนะ สงสารคนที่ มีจิตใจที่แบบ หมกมุ่นกับการอาฆาต เครียดแค้น ไปปักปำคนใดคนหนึ่ง ว่าเป็น คนร้าย ผมไม่สงสารลุงนะเพราะลุงผมดูแล้วลุงไม่ทำอยู่แล้ว จิตใจแก แข็งแรงอยู่แล้วดูแล้ว คือ ทำไมคนพูดไม่ตรงกัน เรื่องเวลาเรื่องไทม์ไลน์อย่างเงี้ย ผมบอกตรงเลยผมก็คนบ้านนอก เวลานี่มีอย่าไปคุยกันเลย ไม่รู้เรื่องหรอก ขนาดใส่นาฬิกาอยู่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่า ตอนนี้รู้นะ ข้ามไปพรุ่งนี้อีกวันนึงเวลาเนี่ย10 โมงเนี่ยมึงทำอะไร รู้ไหมล่ะจำได้ไหม ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางให้ใครจำได้ วันนี้คุณขับรถ120 กิโลเมตรเวลากี่โมง ใครตอบได้ให้เตะ2ตีนเลย ใช่ไหมครับ ไม่ต้องถามข้ามวันนะถามวันนี้วันเดียวเนี่ย คุณขับรถความเร็วที่120ตอนเวลากี่โมงแค่นี้ ถ้าตอบได้เป๊ะให้เตะ2ตีนเลย ไม่สวนด้วย คดีนี้ ยังไงก็รอด เผลอๆไม่ไปไม่ถึงศาลด้วย คนที่ ตัดสินว่าลุง เป็นคนทำแล้ว อยากบอกว่า คิดดีๆดีกว่านะอย่าไป ปรักปรำใครเลย รอศาลดีกว่า ถ้าลุงแกแก้ข้อกล่าวหาไม่ได้ แกก็ต้องรับผิดชอบตัวแกเองไป อย่างน้อยก็20 ปีอ่ะเหมือนที่พี่ดาบมาไกลพูดอ่ะพี่หลวงมาไกลพูดอ่ะ ไม่มีทางที่จะรอดอันนี้ไปได้หรอก แต่ผมมั่นใจทนายตั้ม ผมเห็นผลงานแล้วเห็น ความลึกเห็นสมองแกแล้วเห็นอะไรต่อมีอะไรที่ในตัวของแกแล้วผมมั่นใจว่า ต่อให้แกไปเป็นทนายให้ใครก็ช่างในคดีนี้นะ ไม่ว่าใครจะโดนจับก็ช่างเถอะ ถ้าหลักฐานเท่าที่เห็นนี่นะ รอดหมดแหละ ไม่ต้องถึงทนายตั้มก็ได้มั้ง <laughs> ทนายน้องแคทก็สบายสบายมั้ง <laughs> ขอโทษที่พาดพิงนะน้องแคทนะ แต่ผมรักทุกคนนะครับ รัก ทนายตั้มทนาย สมเกียรตินะทนายรัชพลนี่โอ้โหยิ่งโคตรน่ารักเลยทนายรัชพลนะ แต่แกออกหวานไปหน่อย แกอย่าไปเถียงสู้ใครนะข้างนอกแต่ในศาลแกอาจจะ ไม่กลัวใครอ่ะแต่ข้างนอกแกเถียงสู้ใครไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าขึ้นอยู่บนบัลลังก์อย่างเงี้ยโอเคเลย อยู่หน้าบัลลังก์เนี่ยทนายรัชพลอาจจะยิ่งกว่ากระบี่ ชอเรือเฮียงอีกนะ <laughs> ผมพูดถูกเปล่าไม่รู้นะเนี่ย แต่ทนายรัชพลน่ารัก ผมแนะนำว่าอย่าไปเถียงใครปกติแกก็ไม่เถียงใครอยู่แล้ว แค่ขึ้นศาลเมื่อไหร่นะแกก็ สุดยอดเหมือนกันนะดูแววแล้วล่ะ นะ โอเคนะครับผมก็ มา กินไปนินทาทนายไปนะครับ ทนายสมเกียรตินี่สุดยอด <laughs> มีแต่คนด่า แต่ผมรักนะ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามด่ากันจังเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ อันนี้ช่องมันเปลี่ยนชื่อแล้วนะ อิสระ Channel นะครับอิสระ CH นะครับผมง่ายๆเดี๋ยวไปอารมณ์ศิลป์หาไม่เจอนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วย ขอบคุณพี่หลวงและก็หลายๆคนที่ช่วยผลักช่วยดันให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับฝันดีนะครับ